สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบและก็แนะนำและ สินค้าเป็นที่พ่น ขนหมูหรือพ่นหัวหมูนะครับขนาด2นิ้ว เกรด A เลยนี่ครับสายหนา แล้วก็ สินค้าตัวนี้นะครับอะไหล่ทุกชิ้นมีอะไหล่ นะหัวหลุดเปลี่ยนหัวได้สายแตกเปลี่ยนสายได้นะครับวาล์วหมุนรั่วเปลี่ยนวาล์วได้ เป็นสินค้าผลิตในเมืองไทยไงครับ อะไหล่มันถึงได้มี แต่ไม่ใช่ว่ามันจะพังกันง่ายๆนะถ้าเกิด มันสุดวิสัยที่จะพังเนี่ยอะไหล่เรามีนะไม่ต้องโยนทิ้งแล้วเป็นยี่ห้อแรกเลยนะครับยี่ห้อแรกเลยครับที่ผลิตที่พ่นหัวหมูเนี่ย ของคนไทยยี่ห้อแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นความทนเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ชมคลิปดูนะครับสนใจก็โทรทาง เบอร์ด้านล่าง ทาง LINE ทาง Facebook ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชมคลิปนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสั่งซื้อได้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ
ตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งเป็นที่ เผาขนหมูนะครับ ของยี่ห้อแก๊สเมติกนะครับตัวนี้ทำจากทองเหลืองก้านทองเหลืองนะครับ ขนาดหัวพ่นนี่ครับขนาด2นิ้วนะครับซึ่งมาตรฐานนะครับ2นิ้วซึ่งอะไหล่แต่ละชิ้นมีนะครับอย่างเช่น ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นนิ้วครึ่งหรือ3นิ้วได้นะครับแต่ ลูกค้าตอนนี้ได้สั่ง2นิ้วคือ2นิ้วนี่มาตรฐานนะครับทั่วๆไปที่ใช้สะดวกนะครับนี่ครับตัวนี้หาซื้อได้นะครับเปลี่ยนได้ตัวนี้เปลี่ยนได้ด้วยข้อต่อทองเหลืองตัวนี้ถ้าเกิดชำรุดก็มีขายนะครับตัวนี้ก็มีขายสายนะครับถ้าเกิดสายแตกใช้นานๆแล้วสายแตกนะครับเราก็มีขายเส้นเดียวกันนะสายนี้เป็นสาย big tail เลยนะครับเป็นสาย big tail นะครับอัดด้วย เขาอัดด้วยไฮดรอลิกเลยนะครับนี่ครับเป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับความยาวของสายเนี่ยสายเราจะหนานะครับความยาวของสายอยู่2.50 เมตรนะครับ2.50 เมตรเดี๋ยวเราลองไฟให้ดูนะครับอันนี้ไม่ต้องเวลาใช้ไม่ต้องผ่านหัวปรับอะไรเลยนะครับเข้าถังโดยตรงเลยนะครับ ติดแล้ว ครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้จะขู่นิดนึงนะครับเสียงแรงนะครับเสียงแรงนะครับก็คือแรงดันของ เนี่ยแรงมากนะครับของยี่ห้อนี้นะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับก็ สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อของคนไทยนะครับอะไหล่มีตลอดเลยนะครับ